เปิดนะมะพะทะจะพะกะสะ การเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพ นะมะพะทะจะพะกะสะ พุธกลางคืนวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขมาก นั่งสบายใจนั่งชี้นิ้วหรือทำงานอยู่บ้าน นะนั่งสั่งอย่างเดียวการงานมั่นคงแล้วค่ะวันนี้นะ โอเคแต่มีความกังวลใจเกี่ยวกับบริวารนะวันนี้ต่อให้ทำงานอย่างมีความสุขแต่ก็ มีความกังวลใจเกี่ยวกับบริวารหรือบางท่านอาจจะนะคะ วันนี้เรื่องงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ดีขึ้นนะถ้าคุณเจอปัญหาเกี่ยวกับบริวารเจอปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยในองค์กรของคุณจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณก็จะปรับแผนการงานเนี่ยให้มันดีขึ้นงานคุณจะดีขึ้นถ้าช่วงนี้มันดูเงียบๆเหงาๆเนี่ยคุณจะเปลี่ยนแผนการทำงานนะคะเรียกประชุมนะคะแล้วก็หาทางออกแล้วก็จะดีขึ้นการเงินวันนี้มีความกังวลใจเกี่ยวกับรายจ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเกี่ยวกับหมาแมวเจ็บป่วยนะคะ การเงินนะคะทำให้คุณกังวลใจ แต่คุณจะแก้ไขได้ แต่คุณจะแก้ไขได้นะคะการเงินแล้วก็ นะคะ ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะคะ การเงินมีโอกาสได้เอาของเก่าของมีค่านะคะหรือจะได้เป็นของเก่าของโบราณได้เป็นทรัพย์สมบัติก็ได้ถ้าเป็นเรื่องความรักของพลพุธกลางคืนช่วงนี้นะคะน้อยใจกันงอนกันก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าคนที่ห่างกันไปแล้วบอกเลิกบอกลากันไปมี feel คิดถึงกันมี feel อยากกลับมาดีกันนะคะถ้าคนโสดวันนี้นะคะพุธกลางคืนมีโอกาสนะคะได้เจอคนที่มีบุญวาสนาต้องกัน คนที่เคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะคะ วันนี้นะคะถือว่าดวงกลางๆนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะคือเลขเก่าเลขเบิ้ลเลขที่เคยออกไปแล้วหรือความฝันนะคะ มาส่งกำลังใจอาจารย์นินขอบคุณนะน้องนินนะคะไปติดตามน้องนินพยากรณ์ด้วยนะคะทุกคนนะคะแม่ซี <laughs> แม่หมอยิปซีเหมือนกันนะคะเรียนรุ่นเดียวกันนะคะน้องนินพยากรณ์นะคะทุกคนติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ อ่ะไปต่อเนาะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะน้องนะคะต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องสุขภาพ ของพลพุธกลางคืนถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับผดผื่นคัน มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดระบบน้ำเหลืองในร่างกายช่วงนี้ต้องระมัดระวัง โรคเหล่านั้นจะกำเริบโดยเฉพาะปอดหลอดลมภูมิแพ้นะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะระมัดระวังนะคะไปต่อที่การทำบุญเสริมดวงแล้วกันนะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะแก้เคล็ดขอบคุณน้องนินนะลูกขอบคุณค่ะแก้เคล็ดด้วยการนะคะ